สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่ชมกันอยู่ สวัสดี สวัสดี เอ่อ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ Snow Hope ด้วยนะคะ วันนี้แม่ Snow Hope พามาชมสวนลูกพลับนะคะ สวนลูกพลับ ลูกพลับเต็มต้นเลย เห็นไหมเอ่ย ด้านหลังของแม่สโนนะคะ ใครเห็นบ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวแม่สโนพาไปดู ลูกพลับนะคะ นี่จะประมาณนี้เลย คือสวย สวยมาก คือลูกเนี่ยค่ะ เต็มต้นเลย สวยจริงๆ สวยจริงๆ จะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถยืนเด็ดๆๆได้ แล้วก็มีแบบ อืม โน้มกิ่งลงดินแบบนี้ก็มีนะคะ ใครสนใจ สามารถเข้ามาเที่ยวชมสวนถ่ายรูปได้นะคะ อันนี้สวนอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคน นี่ลูกสวยเต็มต้นจริงๆ อันนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้าน อ๋อ ฝั่งนี้ก็สวย ฝั่งนี้ก็สวยต้องเห็นของจริง ถ้าเห็นในวิดีโอนี่จะต่างจากของจริงมาก ก็คือ <laughs> ถ้าเห็นของจริงนี่คือว้าว คือถ่ายรูปกับลูกพลับนี่คือแบบสวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่สโนเอาให้ดูนะคะ นี่ลูกนะคะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ สวยตอนอันนี้แก่จัดเลยนะคะ แก่จัดสวยมาก เนี่ยค่ะ มีเต็มต้นเลยนะคะ มีเต็มต้นเลย เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยค่ะ สามารถเซลฟี่กับลูกพลับของเราได้นะคะ แบบสวยจริงๆ สวยจริงๆค่ะ วันนี้แม่สโนพามาเที่ยวชมสวนลูกพลับนะคะ หลังจากที่สัญญาว่าจะพามาเที่ยวตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้มากันนะคะ อันนี้คือต้นนะไม่สูงจริงๆ อันนี้คือแอบกระซิบว่าต้นไม่สูงนะคะ ประมาณนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เออถ้าใครมารับรองว่าไม่ผิดหวัง ถ้าช่วงสิงหากันยานะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ คือลูกใหญ่ๆจริงๆ ลูกใหญ่อาจจะมีลูกเล็กปนบ้าง แต่ส่วนใหญ่โดยรวมนะคะ เป็นลูกใหญ่ค่ะ ลูกเพื่อนๆ นี่เห็นไหมเห็นไหม เต็มดกเต็มต้นเลย ตอนนี้เป็นปลายฤดูลูกพลับแล้วนะคะ แต่บางส่วนก็ยังไม่ได้เก็บ เนี่ย โอ้ย ทุกคนดูสิ ดูสิ อืม สวยมาก แต่กินยังไม่ได้นะ <laughs> ต้องบ่มก่อน ลูกพลับต้องบ่มก่อน เพราะมันเป็นพันธุ์ฝาดนะลูกค้า เป็นพันธุ์ฝาดค่ะเพื่อนๆ คือแบบ อืม สวยจริงๆ สวยจริงๆ <laughs> ไม่ได้โม้นะ สวยจริงๆ แล้วก็มีสุกคาต้นด้วยนะ อย่างลูกเนี้ย ลูกนี้ก็สุกคาต้น สีแบบนี้นี่สุกคาต้นแล้วนะ กินได้เลยหวาน ถ้าสีที่สุกคาต้นนี่ทานได้เลยนะ เนี่ยเยอะจริงๆ เยอะจริงๆ สำหรับช่วงนี้นะ ช่วงนี้ยังมีเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ยังมีให้มาถ่ายรูปเซลฟี่ได้อยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าเลยไปอีก อ่า สักอาทิตย์หนึ่ง สักสัปดาห์หนึ่งนี่น่าจะหมดแล้วนะ ถ้าเลยประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งนี่ ลูกพลับน่าจะ สุกหมดหรือว่าเก็บกันหมดแล้วนะ ใคร อันนี้ ถ่ายให้ดูเผื่อปีหน้าใครแบบ เออ ช่วงสิงหากันยาไม่ทำอะไร สามารถมาเที่ยวได้นะ สามารถมาเที่ยวได้นะเพื่อนๆทุกคน คือ ลูกใหญ่จริงๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเด็ดให้ดูนะ เดี๋ยวเด็ดให้ดู ก็คือ ต้นมันไม่สูงเลยนะ โอ้ยได้ใบมาด้วย เห็นไหม เห็นไหม เพื่อนๆเห็นกันไหมเอ่ย จริงๆ อันนี้คือเราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะ เราขึ้นมาถึงด้านบนยอดภูเขาแล้วนะทุกคน อันนี้คือ มันจะเป็นหลิ่ง <laughs> ดอยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ แต่ว่าพลับอ่ะ เยอะมาก เยอะจริงๆเลย ยังไม่ได้เก็บกัน ใครสนใจนะ มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ใครสนใจมาเที่ยวเชียงใหม่ มาชิมลูกพลับจากจังหวัดเชียงใหม่ บางทีส่งไปให้อ่ะ มันจะมีปัญหาคือพลับช้ำ พลับนี่นะเป็นอะไรที่ช้ำง่ายมากค่ะ พลับอ่ะเป็นอะไรที่ช้ำมาก ง่ายมากเพื่อนๆ แต่ถ้า แต่ถ้าสนใจมาเที่ยวแล้วมาทานเองจากสวน รับรองไม่ผิดหวังนะ ตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากแล้ว เราขึ้นจากด้านล่างนะเห็นไหม เห็นด้านล่างนู้นไหม คือมันเป็น ไหล่เขาชันขึ้นมาเลยนะ แต่ว่า รับรองถ้าเพื่อนคนไหนสนใจที่แบบอยากได้รูปเซลฟี่สวยๆเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้เป็นลูกพลับจากประเทศไทยนะ เป็นพลับจากไทยค่ะ รับรองว่าสวยแน่ เห็นวิวไหม เห็นวิวด้านหลังไหม เนี่ยวิวสวยมาก อ๋อ วิวสวยมาก วิวภูเขานะ วิวภูเขาสวยจริงๆ ทำสวนนะเห็นบ่อย แต่ว่าอันนี้คืออยากให้เพื่อนๆทุกคนนะได้เห็นวิว สวยๆแบบนี้เหมือนกันเลยนะ วิวสวยจริงๆทุกคน อันนี้จะเป็นวิวสวนลูกพลับนะ ฝั่งเนี้ยสวย ฝั่งนี้สวย เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นประมาณนี้นะ อ๋อ อยู่ในป่ายุงก็จะเยอะนิดนึงนะ เพื่อนๆ นี่ แล้วก็ดูลูกพลับไปก่อน สวยจริงๆ เดี๋ยว โฟกัสที่ลูกพลับ อืม ได้ทั้งใบมาด้วยนะ เด็ดมาแล้วก็ได้ใบมาด้วย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นเออฝั่งนี้ก็สวยนะ ฝั่งนู้นก็สวย เดี๋ยวหาวิวหาวิวสวยๆให้ดูนะ เดี๋ยวกำลังหา หาที่แบบว่าต้นไม้ไม่บังแล้วเราจะได้เห็นวิวสวยๆกัน คือ นี่นะ วิวฝั่งนี้ก็สวยสวยจริงๆ เห็นกันไหมเอ่ย เห็นกันไหมเอ่ย เห็นเหมือนที่ไหมเห็นหรือเปล่า เห็นเหมือนที่ไหมเห็นหรือเปล่า ก็คือวิวสวยจริงๆ ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่นี่นะ มาเที่ยวเชียงใหม่หนึ่ง จะได้วิวที่สวย มาช่วงกันสิงหากันยานะ จะเป็นช่วงลูกพลับกำลังเริ่มสุก วิวสวยจริงๆ ทุกคน ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไหมด้วยนะ Mae snow hope ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า ตัดไปที่วิวนะคะ